อันนี้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นกันแล้วนะคะ ตั้งแต่สองสามปีที่แล้วเนาะที่ตี๋มายด์เข้ามาถ่ายนะคะ นี่นะคะ มันเป็นของเก่าสมัยโบราณเขาเลยนะคะ เนี่ยเขาเก็บสะสมไว้ อ่า บางชิ้นก็ยังใหม่อยู่เด้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเขารักษาดี มันเป็นอ่าพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ของประเทศนอร์เวย์นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ชุดหนึ่งนะโอ้ตีเป็นเงินบาทเนาะก็แสนกว่าพุ่นละพี่น้อง นี่นะคะ ประมาณนี้ อันที่มาสิถ่ายให้เบิ่งนะคะลูกถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ของเก่าของแก่เขาเจ้านะคะ กะภาพบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่คะ
Ага, это ручная?
นี่เหมือนบ้านเราแม่นบ่คือบ้านเราเนาะที่ถักผ้าพี่น้องเออเหมือนบ้านเราเลย นี่นะคะ
Zobacz.
นี่เหมือนบ้านเราเลยนี่ นี่บ่แตกต่างอิหยังกันเลยค่ะ
Ta skrzynia nasza, którą znaleźliśmy, to
<coughs> อันนี้คือชุด
tysiąc osiemset
ชุดประจำชาติเขาเจ้าเด้อพี่น้อง อันนี้สำหรับที่ว่าแต่งงานนะโอ้ เก่าแก่สมัยดึกดำบรรพ์เลยพี่น้องบ่รู้ว่าชุดนี้นะ แบบเขาเจ้ารักษานะดูใหม่มากนะคะ ดูใหม่มากเดี๋ยวให้ดูเป็นขั้นๆลงมาเลยนะคะ หาชมไม่ได้ง่ายๆนะ นี่นะจ๊ะ นี่ นี่นะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวตี๋มายจะค่อยๆดู เดี๋ยว มันทุกคนจะเวียนหัวเนาะ ค่อยๆนะคะ สีดำมาสวย มันคล้ายๆว่ามันจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางประมาณน่ะ เหมือนกับบ้านเฮาน่ะอ่าจันทนบุรี อุดร ขอนแก่น อ่ากรุงเทพ อ่ามันจะมีชุดของแต่ละอ่า แต่ละอ่าแต่ละอ่าจังหวัดเนี่ย แตกต่างกันแม่นบ่พี่น้อง อันนี้คือกันค่ะ แตกต่างกัน เห็นบ่ค่ะ แต่สีดำมาสวย ควินฮาราดไม่มีนะ ควินฮาราดไม่มีนะดู อันนี้น่าจะเป็นควินฮาราด นี่นะคะ ควินฮาราดแถวที่ตีมาอยู่ควินฮาราด แล้วมันอ่าลายมันสีออกมาใหม่เรื่อยๆ อันนี้สิเป็นเตียงสมัยโบราณนะคะ ทุกคนเห็นบ่เตียง นี่นะคะ นี่ชุดประจำชาติเขา นี่นะคะ ให้เบิ่งทีละอย่างทีละตอนนะคะ ทุกคน โอ้บอกแต่ทุกคนเดี๋ยวเขาจะกินหัวตี๋มายอีกนะคะ พี่น้องนี่นะคะ อันเฉพาะเฉพาะอันนี้นะคะ ทุกคนสามสี่พันโครนนะคะสามสี่พันคนก็เป็นสองหมื่นบนเด้อพี่น้องนะคะคิดเอานะคะ นี่นะคะ เห็นปะ สมัยเก่าๆนะนี่ผ้า นี่นะคะ มันจะมีเป็นพวกเผ่าตั้งแต่ อ่ ใต้เหนือกลางอะไรประมาณนี้นะทุกคนตี๋มายก็บ่บ่รู้หลายนะคะเอาตี๋มายก็เว้าส่ำที่ตี๋มายเห็นตี๋มายรู้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเว้าเวอร์เว้าเกินไปเดี๋ยวคนที่เขาเจ้ามาอยู่ก่อนว่าเออมันบ่แม่นจั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวก็สิมาหยุมหัวตี๋มายนะคะเพราะว่าแม่นบ่ล่ะค่ะอ่าเราก็เว้าส่ำที่เรารู้นะคะนี่นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็สิ่งของพวกนี้มันมีราคานะมันมีราคามันมีความหมายนะคะต่อรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะก็เหมือนชุดบ้านเฮาแหละรุ่นสู่รุ่นนะจ๊ะตี๋มายเฮ็ดเอ่อช่อง YouTube ก็ต้องถ่ายนะคะอันมื้อนี้สองคลิปเลยเด้อมื้อนี้นะคะนี่จ้ะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาเว้าสู่กันฟังนะคะจ้ะนี่นี่จะเป็นหมวกจ้ะนี่สมัยนี่นะจ๊ะโอเคนะเดี๋ยวจะถ่ายข้างบนให้ดูนะมันเป็นยังไงนะจ๊ะนี่ประมาณนี้ก็คือเฉพาะมูลค่าตรงนี้น่ะโอ้นับไม่ถ้วนเลยนะคะนับไม่ถ้วนจริงๆของเก่าแก่แล้วของมีราคาด้วยของมีราคาแห้งค่ะพี่น้องเออบ่แม่นขี้ๆจอกๆด้วยจ้ะจะพาขึ้นไปดูให้มันครบแปดแปดนาทีนะคะนี่เห็นป่ะคะของสมัยโบราณสมัยเก่าๆเป็นพวกหนังสือเก่าๆนะคะนี่นะคะเป็นหนังสือเก่าๆเดี๋ยวจะถ่ายให้มันครบแปดนาทีนะทุกคน <coughs> มันเป็นพวกหนังสือเก่าแก่นะคะตั้งแต่สมัยสงสัยตี๋มายยังบ่เกิดพุ่นละมั้งนี่นะจ๊ะนี่เห็นปะสมัยเก่าๆเสื้อผ้าก็เหมือนเอ่อคนโบราณบ้านเรานั่นแหละนะคะเห็นไหมนะคะเสื้อผ้าเอ๊ะโอเคคู่นี้ก็ได้นะคะ หลายอย่างมากเลย อีกสองนาทีเดี๋ยวลงไลฟ์นะคะ นี่นะจ๊ะเห็นไหม โอ้
Ja, vi skal ikke si så veldig mye, men nå ser vi i hvert fall hvordan det på tunet går ifra det veldig, veldig gamle og over i butikken, og reklamen blir mer viktig. Og så kommer vi inn her og ser det her er silda. Og silda ble veldig, veldig viktig for Norge. Vi tjente mye penger på silda, både fordi at det gav jobb til de som var ute og fiska sild, men det gav òg jobb til de som var heime. Damene sto heime, tok imot silda, foredla de, la de i bokser, hermetikkbokser. Folk måtte lage garn, de måtte lage båter, de måtte lage klær, de måtte lage fiskeredskap og utstyr. De fikk etter hvert utvikla ekkolodd, og så kommer vi hele veien til Wichmann og motoren, og vi fikk motorbåter. Og dette lagde jo en heil industri for Sunnhordland, så Sunnhordland er liksom bygd på sildeindustrien. Og så når vi kommer så langt som til hermetikken, og de får hermetisert, så nevnte jeg da at det var viktig med reklamen. Måtte skille seg ut, at en måtte få folk til å velge sitt produkt. Og spesielt i Stavanger så hadde de mye sånt. Så.